ไล่ไปปล่อยทงเลยบ่พ่อ
ปล่อยเลยปล่อยไปเลยงัวบ้านนี้บ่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 ได้ขังปล่อยไปเลยเศร้าไล่ปล่อยเลยไม่รัดมาวังหัน
อืม ยามมาเก่าลัดเขามามาเอง
มาเองมาเองมาเองบ่ได้ไปเลี้ยง
ง่วงผมปล่อยบ่ได้มีแต่ปลามันล้อมทีบอยู่
แมนอยู่แมนอยู่บ้านอื่นปล่อยบ่ได้ปล่อยไว้บ้านนี้บ้านสมพงษ์
ครับ
กับบ้านขัวสละกับบ้านเขาน้อยก็ปล่อยได้แน่อยู่
อืม
แล้วเราเลาะออกอ้อมนู้นนี่ก็ปล่อยบ่ได้ ก็มีหญ้าดอกมันแห้งปีนี้มันแห้งหญ้ามันแห้งธรรมดางวนบ่อยู่ซ้ำนี่เด้อกันได้ปล่อยนี่ ปีนี้เขามีหญ้า แห้งหมดแล้ว
เก่งเก่งเนาะผู้เดียวเลี้ยงหลายๆปานนี้เนาะ
มันบ่แม่นได้หมูลูกหมู ลูกหมูเขาเลยเลี้ยงเองอันนี้พ่อใหญ่เป็นผู้ไปเบิ่งให้เขาซื้อๆไปรัดซื้อๆ
อืม
ไปรัดเขาแรงจังซี่แหม
ครับ
อันนี้ไอ้
ตัวฝุ่นนี่ก็ขายได้เป็นเงินหมื่นแล้วตัวนี้
มันไอ้เป็นงัวของลูกเขาดอก นี่บ่แม่นงัวพ่อใหญ่ <laughs> แต่ว่าเป็นผู้เบิ่งให้เขาเขาก็ไปหาเหตุงานเหตุการณ์ไปแน่
มีตัวหายจากตัวบ่พ่อคือหูอยู่
บอบอบอบ่ให้เตะเลยคู่โต
เออผมผมหาตัวง้อหูมันแม่นเอาทรงคนเลี้ยงไหมครับ
มันมันอยู่นี่มันมีงัวให้ยักโต เขาไปโลดกันตัวไหนมันหื้อใส่คนนั่น นี่มันมีแต่งัวคุณหมดนั่นแหละ